เอาคุณนึกว่าปืนเดียวหนึ่งสองสาม ห้าปืน
ของผมก็มี6ปืน คำถามคือเราจะไปทางไหน
อ่ะ
เราจะไปทางไหน
คำถามคือเราจะไปทางไหน
ใช่ ผมสามารถลอยลำ
อ่า
อย่างใจเย็นได้
ออกทางนี้ก่อนแล้วกันออกซ้ายก่อน
ออกซ้าย
เดี๋ยวกูชิดเกาะ
ผมก็ชิดกับ ตรงนี้
ชิดเกาะแล้วเดี๋ยวออกซ้าย
Autopilot mode enabled.
วิ่งความเร็วอยู่ที่ ตอนนี้28
โอ้เรือนั้นมันเร็วกว่าผมอยู่แล้ว
29 29.5อ้าวแม่งเลี้ยวออโต้เท่านั้นแหละสัส
ใช่ มันเลี้ยวออโต้พี่ ถ้าพี่จะ ตั้งอัตโนมัติมันจะออโต้ให้ พี่จะกดไปไหนก็ได้ มันจะอ้อมเขาไว้พี่ เจออยู่ซ้ายมือ เราจะเอาไงกับมันดี เข้าสโคป ซูมดู ยิงไม่ถึง แต่เดี๋ยวก็ถึง ประมาณนี้ ยิงไปก่อน
จะเข้าชิดมาละ
โดนไหม
กูจะเข้าชิดตัวหลังตัว11โลอะเอ้ยสองลำบอกว่าวะนะ
สองลำสองลำ
ไม่ลำเดียว
อ่ะ เบรกเฉย เอาโดนดิ โดนไหมเนี่ยไม่โดน
ตอร์ปิโดจากไหนไอ้เหี้ยตอร์ปิโดจากข้างหลัง
Autopilot mode disabled.
มึงใส่กูเหรอมึงใส่กูเหรอมึงใส่กูเหรอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มึงใส่กูเหรอ
โอ้โหพี่ เจอต่ออีกแล้วอ่ะ
อุ้ยยิงลอดกระโดงเรือเพื่อน
ต่อใหญ่ซะด้วยรอบนี้
มึงไม่รอดหรอก เก็บไปสอง
เอ
5 วิ
อ โดนบ้าง นึกว่าจะไม่โดนเลยตอนแรก ติดเข่าไหม ติดเข่าไป2ลูกไม่เป็นไร ยังโดนอยู่ พี่หลังเข้าผมว่ะ
ฮะ
หลังเข้าผมเรือชนิดเดียวกันซะด้วย
สักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง
ได้
กำลังตีอ้อมมัน
ผมอัดไปก่อนเลย ข้ามหมดเลย ไม่น่าเล็งสูงไป มายิงไอ้นี่ต่อ มาเล่นลูกพี่ใหญ่ดีกว่า
โอ้ยโดน
ผมมาตีบอสอยู่พี่
อ่ากูไม่น่าจะไปช่วยมึงได้ละ ไอ้กูแดกตอร์ปิโดเบรกฟาสต์อีก
บอสโคตรเหนียวเลย
ใช่ ลำเดียวกันปะเนี่ย ลำเดียวกัน
ไม่ ลำเดียวกันเหรอ
เออเนี่ยมันยิงกูอยู่นี่
เนี่ยผมก็หมุนอยู่เนี่ยผมหมุนรอบตัวมันอยู่เนี่ย
เหลือ200กูจะเข้าไปชิดมันให้ได้นี่ ชึบชึบชึบ
ลำเดียวกันนี่หว่า
เรียบร้อยปล่อยตอปี้ไปละ4 ลูก
โดนปะนั่น
ไม่รู้
มันหันมาเล่นผมแล้วเนี่ย ขอให้โดนเถอะโดน
ลูกเดียว โดนลูกเดียวจริงๆไอ้เหี้ย
โอ้โหแทบไม่สะกิดเลย
เออ ไอ้กูต้องได้เรือนี้วะ
โอ้ยตอปี้จะใส่ผมอีกแล้ว ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมโดนรุมวะ
ใช่ ถอยออกเลยถ้าโดนลุมถอยออกเลยนะเพื่อนเข้าจุด ไม่งั้นก็ไปแอบหลังเกาะ
หลังเกาะมีไอ้นี่อยู่แบบเมื่อกี้เรือพิฆาต
ไม่
ไหนๆก็จะไหนๆละขอตอดไอ้นี่ต่อ
เอา
จะอ้อมไปหลังเกาะทั้งที อ้าวเลี้ยวเหรอ เลี้ยวไม่ เลี้ยวไม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง มีเรือพิฆาตอยู่จริงๆ
ใช่ผมเห็นอยู่แล้ว ไม่โดนหรอก
อุ้ย
ไม่โดนหรอก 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 มึงอะต้องโดน เออดูตอร์ปิโดเฉียวไปเลย
<laughs> ชนะ
เรียบร้อยเอาตัวรอดได้วะ
เออ
Autopilot mode enabled.
โอเคผมไปหลังเกาะ
ไปหลังเกาะกูจะถึงเกาะอยู่แหละ
เรือพี่เร็ววะ
เฮ้ยแต่เป็นเรือลาดที่ปืนเยอะดีนะไอเรือพิฆาตที่ปืนเยอะดีนะ
กี่กระบอกนะ
ฮ่า
เยอะ เพราะว่า ผมเล่น tier 6อะถึงจะมี5กระบอกอะ
ถ้าเป็นเรือลาดตระเวนนะ
ใช่
ไออันนี้เรือพิฆาต
เออนั่นแหละเดี๋ยวพี่คาดขึ้น tier 6ถึงจะมี5กระบอก
กูพร้อมจะจะเอละ
นั่นไง7 กิโล
3 กิโล มันหากูไม่เจอหรอก
ผมยิงกะระยะอยู่
เหลือโลเดียวกูจะโผล่ไปจ้าเอแล้วก็ปล่อยตอปี้แม่งต่อหน้าเลย
โดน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 ดิโดนดิโดนดิหนู ว้ายิงใกล้ไป กะยากมุมนี้
โล
Autopilot mode disabled.
มันจะอัดตอปี้ใส่ผมแน่ผมรู้เลย
กูโผล่มาก่อนไง
โดน เนี่ยผมก็เลยเลี้ยว หลบตอปี้มัน
<laughs> โอ้โหไอ้สัตว์
เกิดอะไรขึ้น โอ้โห
โอ้โหแล้วระยะจอๆอ่ะ
ระยะจ่อยิงนี่เขาโหดจริงๆ พี่ออฟ
อะไรนะเล่นเรือนี่มันต้องเล่นอย่างนี้
ใช่
ต้องเล่นแบบไอ้สัตว์หลบไม่ได้แล้ว
เฮ้ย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 มีคนจ้องจะเล่นผมวะพี่
กูกำลังจะกลับไป ที่เดิมอยู่ นี่ระยะ3 โลนี่ ด้านซ้ายมึงนี่
ใช่ใช่ใช่ผมกำลังยิงมันอยู่ มันก็ยิงผมอยู่
เดี๋ยวมันก็โดนแผนเดิมเดี๋ยวมันโดนแผนเดิมเดี๋ยวมันโดนแผนเดิม2 โล
ใครมาชนตูดเอ้ย มาดันตูดผมทำไม โดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ใช่โดนทุก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ยิงทะลุซ้ำอีกเม็ดหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
มันต้องอย่างนี้หลบหลังเกาะแล้วใส่แม่งเป็นชุดอย่างนี้ เรือกูบางกูจำเป็นเหรอที่จะต้องไปประชิดเนี่ย
เอาไง10 กิโลหรือว่า6 กิโลไหมซ้ายมือซ้ายมือใกล้ๆเนี่ยซ้ายมือใกล้ๆเนี่ย
ใส่แม่งเลย นั่นแหละเออซ้ายมือใกล้ๆนั่นแหละยิงแม่งก่อน
โอเคใบพัดแตก ปืนหลักทันไม่ได้ โอเคมันกำลังอ้อมเขาไว้พี่เดี๋ยวพี่ก็รอโผล่เซอร์ไพรส์มัน
ใช่เดี๋ยวกูจะอ้อม surprise motherfucker
แต่ถ้ามันหลุดเดี๋ยวผมก็ตามหลังพี่ไปถ้ามันหลุดเดี๋ยวผมก็ช่วยสอย
เดี๋ยวมีข้างหน้ากูอีกตัวนึงกูยังไม่รู้เลยมันจับกูได้ยังไม่ได้หรอก มันน่าจะไปเล่นตัวอื่นอยู่
จะถึงแล้วอยากดูมุมมองพี่จังเลย
อุ้ยเหี้ย
ได้ไหม เกี่ยวได้ไหม
ได้ เดี๋ยวได้
ได้อยู่นะ เดี๋ยวได้ดูผลงานดิบุ้ม
<laughs> ไม่รอดหรอก
ตอปี้ reload เสร็จยัง
8 วิ กำลังบูทไปตัวต่อไป <laughs> นั่นแหละตัวนั้นแหละ
นี่โดนทุกดอก
ยิงเข้าหางเสือ
โดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน ไม่น่าโดนชุดนี้ เอ้ยอุตส่าห์เลี้ยวมาโดนอีก จบละ บุญเรือไงก็จบละ อีกนิดเดียวจะแตกละ โอ้โห
เรียบร้อย
แตกพอดี พี่เร็วไปอะพี่รอผมด้วยดิ
โอเคกำลังกลับ อ๋อเดี๋ยวกูอ้อมเกาะนี้ดีกว่าเพราะไอ้ตัวเล็กนี่จะเล่นกู
มันก็เล็กทั้งสองตัวนั่นแหละ ตัวที่พี่ยิงอยู่นะ
เออ
ได้เดี๋ยวผมยิงยั่วมันให้ มันน่าจะชอบอยู่ เบรกเหรอ
คิดยังไงจะประชิดเนี่ย
เลี้ยวมันเลี้ยวหลบมันเลี้ยวหลบมันเลี้ยวหลบ มันหักหลบ มันล็อกหลบ ผมหันข้างให้มันละตอนนี้ จะได้ยิงถนัดถนัดหน่อย เอาตัวเลือดน้อยก่อนนะ
อ่าฮะ
เอ้ยอย่าบังกระสุนเนี่ยไอ้น้อง เดี๋ยวก็แตกหรอกเองอะ
กูไม่รู้กูยิงตัวไหนนี่
โอ้ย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 
วาย
เรียบร้อยแตกเหลือลำสุดท้ายพี่หมุนยิงเลยผมตอนนี้ หมุนเป็นวงกลมละ
หมุนไปไหน
ไปไหนไอ้เรา
หมุนไปไหน ตอปีรออยู่สองข้างเอาดิ
โดนทุกเม็ด <laughs> เอ้ยไม่โดนเหรอ
โดนเม็ดเดียวโดนเม็ดเดียว
เรียบร้อยหมด
<laughs>
เฮ้ยเราทำผลงานดีวะเกมนี้
เออว่ายิงดีวะ